สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรื่องนี้เรื่องใหญ่ไปสักทีครับห้าโมงครึ่งนะครับ วันเสาร์เนาะเจอกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ ข่าวสารวงการไอทีนะครับ สรุปใหญ่รอบสัปดาห์แบบนี้ก็มาเจอกับเราสองคนนะครับ ทาง Fourtytv ทาง Twitch ครับ
ครับผมนะฮะวันนี้เมื่อคืนนี้คือเดือดมากนะ <laughs>
เดือดมาก เมื่อคืนนี้เดือดมากก็ตามกระแส Twitter กันไป
ใช่
เนาะ
นะฮะ
นะฮะก็เรียกว่าเป็นมันเป็นเรื่องที่อ่าต้องบอกอย่างว่าคนไทยเรานี่กำลังให้ความสนใจอยู่
ใช่เพิ่งผ่านกันไปบัดมาเลยการเลือกตั้งนะฮะ
ใช่ นะก็เราที่สุดก็เราได้มาเป็นพรรคก้าวไกลเนาะสิบสี่ล้านเสียง
อ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบสองที่นั่งสสนะครับ
นะครับ อืมนะก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะ อ่าจัดหาทีมเนาะจัดหาทีมนะครับเพื่อที่จะให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะที่จะได้อ่าเลือกตั้งนายกกัน
อ่ะ อืม นะฮะ
เนาะ
ซึ่ง
นะครับก็เมื่อคืนก็เอาจริงๆดุเดือดมาก
ใช่ในขณะที่ยังมีเรื่องอิสระอยู่นี่คือเบื้องหลังนี่คือโอ้โหพุ่งพลาดกันมากเลย
ใช่ผมผมได้มีโอกาสมาตามแท็กด้านหลังทีหลังเนาะก็เห็นก็โอ้โหดุเดือดอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวเราก็จะมาลงรายละเอียดเพิ่มนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างเนาะในเรื่องใหญ่ของเราวันนี้นะอ่ะแต่เรา
ฮะ อืม ฮะ
เบรกไว้แป๊บหนึ่ง เราจะไปเริ่มรายการด้วยสองข่าวเล็กกันก่อนเนาะนะครับสองข่าวเล็กครับความจริงต้องมาก่อนเสมอนะครับอาทิตย์นี้โอ้โหเราเริ่มด้วยเรื่องของนี่เลยฮะ
ครับ
เรื่องแรกนี่เป็นเรื่องของ
ครับ
ChatGPT นะก็ยังอยู่กันต่อ
อ่า ครับ
นะครับล่าสุดก็มีการนะฮะเปิดตัวนะครับให้ได้ดาวน์โหลดนะครับในเครือข่ายของ
อืม
iOS นะก็คือในตระกูลของซีรีส์ Apple ทั้งหลายแหล่นะครับแต่ที่มันน่าสนใจมาอยู่ตรงนี้ครับคือพนักงาน Apple เนี่ยถูกสั่งห้ามไม่ให้ใช้
อ้าว <laughs> ไม่เป็นงั้นล่ะ
นั่นนะสินะครับ OpenAI ครับเปิดตัวแอป ChatGPT ครับบนมือถืออย่างเป็นทางการนะครับโดยเริ่มที่ ChatGPT บน iOS นะครับตอนนี้เปิดให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับเฉพาะ App Store อเมริกาที่เดียวนะครับ
ฮะ
มีแค่อเมริกาที่เดียวนะครับส่วนประเทศอื่นก็เดี๋ยวจะทยอยตามมาที่หลังนะครับส่วน Android นะครับทาง OpenAI ก็บอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะได้เจอกันนะครับสำหรับ ChatGPT บนมือถือนะครับซึ่งอ่าตัว
ฮะ
ChatGPT บนมือถือเนี่ยสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับซิงค์ประวัติการใช้งานข้ามอุปกรณ์ได้นะครับรองรับการป้อนข้อมูลด้วยเสียงผ่าน
อืม โอ้ดีจัง
Whisper นะครับสำหรับผู้สมัครใช้งาน ChatGPT Plus นะอันนี้ก็ดีมากนะครับก็จะได้อ่าสิทธิ์เข้าถึงความสามารถของ
อืม
จี พี ที สี่ นะครับและได้ใช้ฟีเจอร์ใหม่ก่อนใคร
โอ้
ว้าว นะ
ดีจัง
ก็สิทธิประโยชน์ตามบวกไปอะเนาะนะครับอ่าอย่างไรก็ดีครับถึงแม้จะมีการลงใน iOS นะครับแต่พนักงานของ Apple ครับถูกสั่งห้ามพนักงานนะครับในบริษัทใช้ ChatGPT ในการทำงาน
อืม
นะเขาสั่งห้ามเลยนะครับซึ่งบริษัทเนี่ยมีความกังวลเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม เอ ไอ ครับที่สามารถเก็บข้อมูลความลับจากพนักงานได้อืม
อืม
อ๋อ
อ๋อ
นะก็คือห่วงเรื่องความปลอดภัยเรื่องข้อมูลรั่วไหลนี่แหละว่าง่ายนะครับยังรวมไปนะครับถึงการห้ามใช้เครื่องนะครับอื่นด้วยนะครับในตระกูล
ฮะ
ChatGPT ทั้งหลายเลยนะตระกูลบอท เอ ไอ ทั้งหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น GitHub นะฮะอ่า Copilot นะครับที่ช่วยเขียนโค้ดนี่ก็ห้ามใช้เหมือนกัน อ่า นะก็คือโดนห้ามใช้หมดนี่เลยนะครับซึ่ง
อ่า
ChatGPT เนี่ยมีความเกี่ยวข้องนะครับโดยตรงกับ Microsoft นะครับเนื่องจากมีการส่งข้อมูลให้นักพัฒนาสามารถเทรน เอ ไอ ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเดือนมีนาคมเนี่ยก็เกิดข้อผิดพลาดนะครับที่ผู้ใช้ได้สามารถดูประวัติการ ChatGPT นะครับของคนอื่นๆได้นะฮะหลังจากนั้นไอ้ตัว ChatGPT เนี่ยก็ได้เพิ่มตัวเลือกเพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยปิดประวัติแชทของตนและไม่มีส่วนร่วมนะครับในการนำข้อมูลไปเทรน เอ ไอ นั่นเองเนาะอันนี้คือเขาก็แก้บั๊กกันอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะ นะฮะอ่าซึ่งถ้าหากทางวิศวกรของ
อืม
Apple เนี่ยนะครับใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับช่วยการทำงานก็ไม่สามารถแน่ใจได้ว่าข้อมูลจะไม่รั่วไหลมันไม่ make sure ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนาะมันมีสิทธิ์ได้เพราะ ChatGPT มันก็นะด้วยความเป็น เอ ไอ อ่ะเนาะอันนี้เราก็รู้ๆกันนะครับรวมไปถึงนะฮะการทำงานด้านอื่นนะครับอย่างใช้อ่า ChatGPT เนี่ยเขียนเมลนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเนื้อข้อมูลภายในของบริษัทเนี่ยก็อาจจะถูกเปิดเผยจาก e-bot นี่แหละ
อืมฮะ
นะมีสิทธิ์กันนะครับอ่าซึ่ง บอกกันตรงนี้ฟังดูเหมือนว่าเฮ้ย Apple ไม่เป็นบริษัทเดียวที่ไม่กังวลนะดูเหมือนจะเป็นบริษัทเดียวกังวลว่าเออห้ามใช้ก่อนหน้านี้ความจริงมีอีกนะครับมี
อ่า
เจ พี Morgan นะครับ Chase นะครับ Verizon นะครับ Amazon Samsung นะก็สั่งห้ามใช้ด้วยเหมือนกันอืม
อ่า
เออ นะก็มีหลายบริษัทที่เขาก็คง concern เรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็มีข่าวลือด้วยฮะโฟเขามีข่าวลือกันด้วยว่าอ่า
อ่ะ ว่า ฮะ
Apple ก็กำลังทดสอบเทคโนโลยีแบบลับๆอยู่อืม
อืม
อืมนะเขาบอกว่ามีชื่อชื่อแปลกด้วยนะเขาบอกว่าเป็นชื่อว่า Bobcat
บ๊อบบ๊อบเคส
Bobcat อาจจะเป็นแมวทำผมบ๊อบก็ได้
เออเออไม่ โอ้โหขนาดนั้นเชียว
เอาไม่แน่นะเราไม่รู้ต้อง
ผมว่าแมวธรรมดาน่ะแหละอ่าแต่ว่าเออก็ก็ อาจจะไอ้นั่นกันไป
อีกด้วยนะ
อ่า
อ่า เป็น เอ ไอ ที่ Apple เนี่ยเขาแอบทดสอบอยู่นะครับเป็น Apple อ่าซึ่งเป็น เอ ไอ เนี่ยภาษานะครับที่จะถูกนำมาใช้กับ Siri อืม
อ่า
อ่า Siri ก็แน่นอนเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับก็ใช้อยู่กันอยู่ในเครื่องก็สิงอยู่ในเครื่องเหมือนเรามีนะครับเพื่อนอยู่ในเครื่องโทรศัพท์ในเครื่องนึงเนี่ยนะนะครับแต่เขาบอกว่าก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแต่ประสิทธิภาพของ
อ่า ครับ
Siri เนี่ยทุกวันนี้นะครับแม้แต่พนักงานของ Apple ก็ยังบ่นกันเลยครับว่าอ่า Siri แม่งทำงานได้ไม่ดี
อ้าว ซีรีซีรีห่วยแล้วคะเนี่ยเออแต่
นะครับ เออ Siri แม่งเอ้ยก็เขาแบบว่ามีความบ้องบ้องอะไรของเขาอะนะเวลาเราใช้ในมือถืออะถูกไหม
อ่า
อ่าอะไรอย่างนั้นนะครับก็อ่าเนื่องจากฐานข้อมูลเดิมที่ใช้เทคโนโลยีของ Siri เนี่ยแม่งยังเก่าอยู่
อ๋อยังไม่อัปเดตเหมือนไม่อัปเดตตลอดเวลาใช่ไหมเออ
เนาะ มันยังไม่ได้อัปเดต ใช่คือของอ่าอันอื่นเขาก็มีอัปดงอัปเดตอะไรกันไปบ้างแหละมีแค่เนี่ย Siri ที่แม่งยังบ้องบ้องกันอยู่
นะฮะ
นะอะไรอย่างนี้ว่ากันไปนะครับอ่ะก็รอติดตามกันต่อไปนะส่วนเรื่องของ
อ่ะ อ่ะ
ChatGPT ก็ถ้าใครยังอยากใช้อยู่นะชาว Android ก็รอกันหน่อยละกันนะครับชาว Apple ก็รออ่า
ฮะ
อเมริกาปล่อย
ครับผมใครรีบก็ใช้เว็บไปก่อนนะฮะใช้ได้เหมือนกัน
เนาะ ตามนี้กันไป นะใช้ไปก่อนนะนี่สิครูก็ยังใช้กันอยู่
ครับผมนะฮะคนแถวนี้อ่ะ <laughs> ใช่ไหมเออ
ไว้แถวนี้แหละ
อ่ะ
นะอ้าวมา
มาที่ Twitter กันฮะ Twitter Blue เอาอีกแล้ว Twitter Blue เอาอีกแล้วอัปเดตเพิ่มมานะฮะ
ยังไงสิ ฮะ
คราวนี้ไปอัปเกรดเรื่องของวิดีโอครับที่จะอัพลงไปใน Twitter นะฮะ
ครับ
ใครที่มีความประสงค์อยากจะลงทวิตลงทวิตที่เป็นวิดีโออัพวิดีโอขึ้นไปนะครับคุณสามารถลงได้สูงสุดถึงสองชั่วโมงแล้วนะฮะ
ครับ ต่อฮะ
สองชั่วโมงฮะ
โอ้ยทำไมได้ยาวขนาดนั้นนะ
เออนั่นน่ะสินะครับซึ่ง Twitter นะครับประกาศไว้นะครับว่าผู้ใช้ รายเดือนเนี่ยของ Twitter Blue นะครับเดือนละสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ
ครับ
จะสามารถอัปโหลดวิดีโอได้ยาวขึ้นสูงสุดถึงสองชั่วโมงเมื่อเทียบกับผู้ใช้งานทั่วไปครับที่
ฮะ ครับ
เป็นบัญชี Twitter ธรรมดานะฮะที่จะสามารถอัปโหลดได้สูงสุดหนึ่งร้อยสี่สิบวินาทีเท่านั้นก็สองนาทีเศษนะฮะประมาณ นะฮะ อ่าโดยในรายละเอียดนะฮะหากเป็นการอัปโหลดผ่านเว็บของ Twitter เนี่ยหรือแอป Twitter บน iOS เนี่ยนะฮะจะอัปโหลดวิดีโอได้ยาวถึงสองชั่วโมงความละเอียดสูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี ขนาดไฟล์ไม่เกินแปดกิกะไบต์นะฮะ
อืม
แต่ถ้าโหลดอัปโหลดผ่านแอป Android ได้สูงสุดอยู่ที่สิบนาทีนะครับ ทำไม Android ไม่ได้แค่นั้นนะ
ฮะ
เออ
เออ
อ่ะ แต่ถ้าอยากใช้
อืม
ถ้าอยากใช้ Android เนี่ยถ้าคุณใช้ Android แต่ว่าอยากอัพคลิปแบบสองชั่วโมงแบบเขาบ้างก็เปิดเว็บเอานะ เออ
ฮะ
อะไรแบบนั้นนะคะ
นะ เออนี่ไงผมเห็นแล้วเออนี่ไงเนี่ยผมนั่งเช็ค Twitter อยู่ตอนนี้เออเนี่ยมันเริ่มมีคลิปแบบยาวขึ้นให้ได้เห็นแล้วจริงๆด้วยปกติเราจะเห็นอย่างมากคือก็สองนาทีถูกไหม
ฮะ อ่า ใช่เดี๋ยวนี้ก็จะยาวขึ้นประมาณสิบห้านาทีสิบนาทีก็ขึ้นไปได้แล้วนะครับและสูงสุดได้คือสองชั่วโมงจากเดิมนะฮะ
นะ อย่างมากๆอือหือ
Twitter Blue จะได้หนึ่งชั่วโมงนะฮะ
อืม
นี่ขึ้นมาเท่าตัวเลยอีกชั่วโมงหนึ่งเป็นสองชั่วโมงอ่า
โอ้โหเขาไปเอาเป็นฐานข้อมูลอะไรมาได้เยอะขนาด
นั่นนะสิเขาเขาเขาเตรียมเซิร์ฟเวอร์รองรับมาจากไหนก็ไม่ทราบนะ เออ
อืม นะ เอ้า
นะมา
ว่ากันไปนะฮะก็ลองดูนะลองดูเผื่อเอาจริงๆปกตินี่ Twitter นี่นับวันนี่ยิ่งยิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนสไตล์ไปเรื่อย
เออเปลี่ยนไปเรื่อยจนดูไม่ไม่เป็นเขาเดิมแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ใช่ไหม
ๆอ่าอาจจะบอกว่าไม่เป็นเขาเดิมก็ครับ <laughs> ใช่
ไม่ถูกทั้งหมด อ้าวใช่ด้วยอ่ะ
อืมนะก็ใช่ก็ใช่มันก็เรารู้สึกได้ว่า Twitter สมัยก่อนกับสมัยนี้มันไม่ได้เหมือนกันเลยตอนนี้นี่คือเป็นศูนย์รวมทุกสิ่งอย่างแล้วเนี่ยจนเกิดประเด็นมาเป็นเนี่ยเรื่องใหญ่ของเราอาทิตย์เนี้ย
ฮะ
เป็นเรื่องใหญ่มากนะใครตามแท็กอยู่นะก็แน่นอนว่าเกมการเมืองมันเดือด
ใช่
นะเกมการเมืองมันเดือดนะเดือดมากๆเลยนะครับก็พูดถึงเรื่องแฮชแท็กครับนี่ Twitter ต่อเนื่องกันมาเลยแต่ครั้นี้เป็นแฮชแท็กนะครับที่กำลังเป็นกระแสอยู่ใน Twitter นะครับมีกรไม่มีกูนะครับล่าสุด
อ่า
Twitter ตอนนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน ทวิตแล้ว
โอ้โหโคตรเยอะ เจ็ดแสนแล้วเหรอ
เจ็ดแสน กว่าแล้วครับก็เมื่อคืนนี่คือขึ้นอันดับหนึ่งของ Twitter เลย
เมื่อเออ
นะครับแล้วก็ถกเถียงกันหนักครับถกเถียงกันหนักมากเลยว่าเกี่ยวกับเรื่องของนะฮะนักการเมืองเนาะก็ถกเถียงกันไปมานะครับสุดท้ายทางพรรคเนี่ยก็ออกมาแถลงการขอโทษนะครับคือความจริงเขาก็อยากจะขอโทษไว้แหละแต่ว่าตอนนั้นเขาก็ติดงานอะไรของเขาอยู่นะ
อ่ะมันประชุมได้แหละเออ
อะไรอย่างนั้น เขาติดประชุมอยู่เนาะพอเขาเห็นปุ๊บเขาก็รีบออกมาแถลงการขอโทษทันทีนะครับข้อมูลเพิ่มเติมคือว่านะครับหลังจากนะครับที่มีข่าวว่าพรรคชาติพัฒนากล้านะครับที่กรจาติกวณิชนะฮะเป็นหัวหน้าพรรคนะครับแล้วก็สุวัฒน์นะฮะลิปปพัลลภนะครับเป็นประธานพรรคชาติพัฒนากล้านะครับจะเข้าร่วมรัฐบาลของพรรคก้าวไกลจากการชักชวนนะครับของนายพิจารณ์นะครับชาวพัฒนวงศ์นะครับรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับทำให้นะครับคนที่นะครับเป็นแฟนคลับนะครับของพรรคเนี่ยไม่พอใจนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากนายกรเนี่ยเคยร่วมชุมนุมกกปสอ่ากปปสนะครับเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด นะครับแล้วก็เคยโหวตให้พลเอกประยุทธ์นะครับเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อปีหกสองด้วย
เนี่ยฮะ
โอ้โห
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับจบเลยเรียบร้อย
นะ เนี่ยฮะอย่างที่คุณเห็นเห็นกันอยู่ในจอเนี่ยมันมีคลิปชัดเจนอยู่นะครับชาวทวิตที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลนะครับจึงไม่ชอบให้พรรคนี้มาร่วมรัฐบาลนะครับแม้ความจริงแล้วนะทั้งคุณทั้งกรแล้วก็สุวัฒน์นะครับจะไม่ได้ลงสมัครสมาชิกสภาก็ตามเลยนะ
เออไม่ได้ลงสสได้เลย
คือเขาไม่ได้สมัครแต่เขารู้สึกว่าเฮ้ยพอได้พรรคนี้มาร่วมแล้วมัน อืมนะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะเขาแบบว่ามีเอ๊ะมันมีเงื่อนงำเงื่อนงำอะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นะอะไรอย่างงี้นะครับก็แท็กนี้ขึ้นอันดับหนึ่ง Twitter ในเวลาอันรวดเร็วครับซึ่งก็คือประมาณพูดกันตามตรงนะฮะแท็กนี้ไม่ถึงชั่วโมงก็ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของ Twitch เลยเมื่อวาน
นะฮะพูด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 มาจากไหนก็ไม่ทราบเต็มไปหมดเลย <laughs> เออ
พูดพูดเลยเมื่อวานเราทำรายการกันอยู่เล่นสลาเนี่ยก็โอ้โหแท็กขึ้นกัน หนักมากนะเมื่อวาน
นะฮะ
ที่นัดเราก็
นี่เวลา อ่าฮะ
เดือดๆอยู่เหมือนกัน
นี่ที่ตอนแคปมาประมาณสักสองสามทุ่มพอผ่านไปสักสี่ทุ่มเป็นสามแสนกว่า
ฮะ เออไวมาก
เอออะไร
เมื่อวานนี้เราเล่นสละเราก็เดือดเดือดกันอ่ะเมื่อวานทำคนซ้อนคนผมก็ไม่รู้ว่ามันเดือดเดือดอะไรกันใช่ไหมผมก็ไม่อะไรตอนช่วงระหว่างรอเข้ารายการสองนี่พี่นัทผมนี่คือเดือดเลย
เออ ใช่
เดือดแบบเดือดมากเลย
เดือด
นะ
เดือดมากเดือดมากนะครับพี่นัทอาการออก
เดือดมาก เดือดมากก็เข้าใจแหละเข้าใจเพราะเราก็เลือกมาแล้วใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ย มันผิดกับอุดมการณ์เดิมที่ทางพรรคก้าวไกลเขาให้อะว่าเออเขาจะไม่ร่วมกับพรรคที่เคยแบบว่าอยู่เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยนะมันแบบมันผิดคำพูดนิดหน่อยนะแฟนคลับก็มีแบ่งออกเป็นหลายเสียงนะครับก็มีทั้งแบบว่าเฮ้ย
เออ นะฮะ
รีบออกมาแถลงการสิบางคนก็แบบว่าลาแล้วลารับไม่ไม่กลับเลย <laughs> บางคนก็รู้สึกว่าเออทำไมหักหลังเราอย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็มี
อ่าอ่าอ่าอ่ะ อ่าอ่าซึ่ง
นะ
ซึ่งตอนนั้นก็นั่นแหละทุกคนก็หัวร้อนกันหมดนะครับจนกระทั่งพรรคก้าวไกลก็ออกมาหนึ่งโพสต์นะครับใน Twitter
ครับ
นะฮะหนึ่งทวิตไปก็บอกว่าพรรคก้าวไกลขอน้อมรับคำวิจารณ์จากทุกท่านที่กังวลถึงการที่เราจะมีพรรคชาติชาติพัฒนากล้ามาร่วมรัฐบาล
ครับ
ฮะพรรคขอชี้แจงว่าการพูดคุยกับพรรคชาติพัฒนากล้าเป็นไปบนหลักการว่าพรรคชาติพัฒนากล้าจะโหวตให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เพื่อให้จัดตั้งรัฐบาลตามฉันทามติของประชาชนได้ส่วนการร่วมรัฐบาลจะเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดในข้อตกลงร่วมหรือ เอ็ม โอ ยู ซึ่งนโยบายและจุดยืนของพรรคก้าวไกลจะเป็นเงื่อนไขหลักในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาล เออ
อืม
นะครับ เนี่ย มันก็ก็โพสต์มาอย่างเงี้ยแต่เขาก็ยังไม่พอใจนะพี่ เออ
ใช่ก็ยังก็ยังแบบว่า ก็หลายๆคนยังเดือดเดือดอยู่เอาจริงๆหลายคนเดือดคือเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางคนก็อ่าโอเค
เออ
ก็ขอบคุณที่ออกมา อ่ามาแถลงอย่างว่องไวนะบางคนบางคนบอกเออขอบคุณที่มาแบบว่ายังไม่ทิ้งเราบางคนอะไรอย่างงี้บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแถลงการลวก
เออยังไม่ชัดเจนไง
ๆมันยังไม่ชัดเจนพออะไรอย่างเงี้ย
ปกติ เออปกติปกติเขาชัดเจนกว่านี้ไงเขาเขาบอกอย่างนั้นนะเออ
เออปกติที่เขารู้สึกว่าเออเฮ้ยปกติคุณแถลงการอะไรมันดูหนักแน่นอ่ะมันดูแบบเออมันมีความน่าเชื่อถือสูงอ่ะเออแต่นี่มันดูแบบว่าเออขอให้มันผ่านไปทีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไรอย่างนั้นอ่ะนะ ก็อีกสักพักนึงแต่ผมก็เห็นเขาแถลงการที่เป็นแบบว่าชัดเจนกว่านี้อยู่นะเขามีแบบที่แถลงละเอียดอยู่
อ่าอ่าอ่าอ่ะว่ากันต่อไป
อ่า อืมเนาะอะไรอย่างงี้นะครับนะก็เนี่ยถ้าดูจากเนื้อความนะทั้งหมดนะเนี่ยพรรคก้าวไกลหรือตื้ออะไรต่างๆเนี่ยนะขอน้อมรับคำวิจารณ์จากทุกท่านนะครับที่กังวลนะครับถึงการที่เรามีพรรคชาติตื้ออะไรต่างๆนะอันนี้ก็คือลงทิ้งไว้นะครับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับลงไว้แล้วนะตรงนี้นะครับ
อ้าวแล้ว
เดือด
ครับเดือดเดือดเอ๊ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้เดือดอ้าวแล้วแล้วแล้วพรรคแล้วพรรคนู้นน่ะชาติพัฒนากล้า
พรรคนู้นเหรอ
เออ
ชาติพัฒนากล้านะครับล่าสุดนี่ก็คืออ่าหลังจากที่ทบทวนกันมาเสร็จสรรพเรียบร้อยชาติพัฒนากล้านะครับว่าที่สสนครสวรรค์นะครับพรรคชาติพัฒนากล้านะครับเปิดเผยถึงกระแสข่าวนะครับก็ว่าพรรคนี้ยังไม่มีข้อสรุปใดๆ
อ่ะยังไม่มีข้อสรุป
ยังไม่มีข้อสรุปครับในวันที่ยี่สิบสองนะครับก็คือตอนเก้าโมงครึ่งอ่าวันที่ยี่สิบขอไปยี่สิบก็คือวันนี้แหละเก้าโมงครึ่งนะครับกรรมการนะครับเอาไม่ใช่ขอไปยี่สิบสองถูกละยี่สิบสองพฤษภาคมนะครับเก้าโมงครึ่งก็คือวันจันทร์เนาะจันทร์ที่จะถึงนี้เก้าโมงครึ่งกรรมการบริหารพรรคนะฮะจะหารือที่บ้านนะครับของนายสุวัฒน์นะครับประธานพรรคนะครับที่ถนนราชวิถีนะครับเดี๋ยวจะหารือกันเรื่องนี้อีกทีหนึ่งตอนนี้คือมันวันเสาร์อาทิตย์แต่เขาก็
ครับ ครับ อ่า
นะวันหยุดกันเขาก็ไม่ได้อ่าที่จะมานี่กัน
อ่ะ นะครับ
นะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยในภาพรวมของชาวเน็ตนะครับในทุกช่องทางโซเชียลนะครับมีเสียงแตกนะครับเราจับความได้หลักๆเนี่ยมีอยู่ห้ากลุ่ม
ครับ
เนาะก็ตามที่บอกไปว่ามันแยกๆกันเนี่ยนะห้ากลุ่มกลุ่มแรกคือห้ามไม่เข้าร่วมเด็ดขาดเพราะกรเคยเข้าร่วมการประชุมของกปปสและชาวเน็ตมองว่าพรรคแลกสองเสียงของพรรคกับอุดมการณ์ของประชาชนอันนี้คือ
อ่า
หลักๆเน้นๆเลย
อืมครับ
นะว่า ผิดอุดมการณ์เดิมคุณน่ะคุณบอกว่าจะไม่เอาพรรคที่มันร่วมรัฐบาลอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เหรออะไรอย่างนี้นี่คือกลุ่มแรก
เออ อ่า ครับ
นะกลุ่มสองคือวิจารณ์พรรคก้าวไกลว่าชี้แจงไม่ชัดเจนเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา อ่ะก็อย่างที่เห็นอ่าทวิตแรกเนาะใช่ไหม
อ่า ครับ
อ่ะ นะครับสามกลุ่มสามคือเข้าไปก่อนเพราะด้วยกติกาที่มีสวร่วมโหวตนายกทำให้ต้องมีเสียงในสภาสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงจากเจ็ดร้อยห้าสิบเสียง เนาะก็คือตามหลัก
รัฐธรรมนูญฮะรัฐธรรมนูญ
รัฐบาลเดิมนะ
อืมครับ
นะ ก็คือแทนที่จะเลือกตั้งจบเลยกูก็ต้องมานั่งลุ้นกับสองร้อยห้าสิบเสียงกันต่อ
ครับ
นะครับ นะอะไรอย่างนั้นทำให้ต้องรวมเสียงให้มากพอที่จะให้ในสภาเนี่ยมันได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงให้ได้นะครับทำให้คุณพิธาเนี่ยเป็นนายกให้ได้นะอันนี้คือกลุ่มสามกลุ่มสี่คือเฮ้ยเข้าไปก่อนเถอะก่อนเป็นอดีตรัฐมนตรีการคลังที่เคยฝ่าวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เมื่อห้าหนึ่งทำให้ประเทศไทยเนี่ยรอดผ่านวิกฤตนั้นมาได้แล้วก็มีความรู้ด้านเศรษฐกิจนะอืม
เออเรื่องเรื่องตรงนี้ไม่เถียงมันมีผลงานเป็นที่ประจักษ์จริงๆนะฮะ
อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเราก็อ่ะยอมรับนะกลุ่มสุดท้ายคือรอดู
ไม่
เอ็ม โอ ยู ของก้าวไกลวันที่ยี่สิบสองครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับอันนี้คือห้ากลุ่ม
อ่า
เนาะ
นะครับผมแต่ว่าต่อมาเนี่ย
อืม
อ่ะเมื่อกี้เขาบอกว่าไอ้สสนครสวรรค์ใช่ไหมเขาบอกว่าเขายังไม่รู้
อ่าฮะ
อ่ะก็ก็เหมือนกันครับบอกอ้าวอยากก็ไม่ได้รู้เหมือนกัน <laughs> ยังไม่ได้คุยเหมือนกันเลยนะฮะแต่เรื่อง
ครับ เอ้า
แต่เรื่องการโหวตนายกก็เป็นฐานะที่พรรคก้าวไกลได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งอะเนาะก็ควรมีโอกาสจะตั้งรัฐบาล
ครับ
และเป็นที่ต้องการของประชาชนพรรคชาติพัฒนากล้าก็จะช่วยให้เป็นไปตามนั้นก็คือโหวตให้นะครับ
อืม ครับ
อืม
ฮะ
แต่ ในขณะเดียวกันครับเราประมาณสักสองทุ่ม สมาชิกพรรค
อืม
หรือว่าแกนนำพรรคบางคนก็ยังไปสัมภาษณ์อยู่รายการนู้นรายการนี้กันอยู่เลยนะครับเพิ่งมารู้กันไม่แป๊บเดียวนี่เอง
ครับ เออ
<laughs> อย่างคุณวิโรจน์เนี่ยสัมภาษณ์กันทูเดย์อยู่อ่ะคุณเอมเขาถามว่าเออคุณเอมพิธีกรของของรายการเขาอะนะอ่า
อ่าครับ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าอ้าวอันนี้อันที่เรื่องชาติพัฒนากล้าเข้ามาอ้าวผมเพิ่งรู้เมื่อเมื่อกี้นี่เองฮะ
อ้าว ก็เวอร์เวอร์เหมือนกันนะตอนเราเห็นดูเห็นในไลฟ์ในรายการเขาอยู่เนี่ยเราก็เห็นเขาเวอร์เวอร์เหมือนกันนะ
เออ เออขณะเดียวกันคุณเพชรกรุณพลก็ไปสัมภาษณ์อีกที่หนึ่งผมบอกว่าผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันฮะ <laughs> นะฮะ
นะ
งงเต้กันใหญ่นะครับ แล้วเวลาต่อมาคุณแม่เจี๊ยบฮะเขาเรียกว่าแม่เจี๊ยบนะฮะอมรัตน์นะครับโชคประมิตรกุลนะครับอดีตต่อต่อนะฮะเขาโพสต์อย่างนี้เลยฮะไม่สบายใจอย่างยิ่ง
อือหือ
ลงเฟซบุ๊กนี่แหละนะครับและแฟนคลับก็เรียกร้องว่าเฮ้ยแม่แม่รักแม่นะช่วยเตือนสติพรรคหน่อย
ครับ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับจนกระทั่ง ห้าทุ่มครึ่งฮะโดยประมาณห้าทุ่มสามสิบสามนาที
ครับ
ออกแถลงการชุดใหญ่อย่างเป็นทางการแล้ว
อืม
อืม ว่า ขอโทษขอโทษนะฮะและไม่ยอมรับให้พรรคชาติพัฒนามาร่วมรัฐบาลได้นะครับอันนี้จะความสำคัญนะอยู่ตรงนี้ นะฮะ
อือหือ
นี่แล้วก็บอกว่าสุดท้ายนี้ขอบคุณพี่น้องประชาชนเจ้าหน้าที่พรรคและว่าที่ผู้แทนราษฎรก้าวไกลทุกคนที่คอยตรวจสอบท้วงติงการทำงานของผู้บริหารพรรคเพื่อให้
อืม
พรรคยืนหยัดในจุดยืนอุดมการณ์ อ่าเดิมอย่างมั่นคงนะครับแล้วก็โค้ดสุดท้ายครับอยู่ตรงนี้ฮะ พรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรค
ครับ โอ้นี่วักนี้นี่ ปัง
เตือนสติทั้งทุกคนเลยนะทั้งตัวเอ
คือเตือนสติตัวพรรคเองด้วยแล้วก็คือแบบว่าเหมือนให้เป็นอ่าคติใหม่สำหรับตัวพรรคเลยด้วยอืม
เออเพิ่มความมั่นใจให้กับประชาชนนะครับอ่า
ใช่
นั่นแหละ
อืม
ก็แล้วก็วันนี้ฮะวันนี้ประมาณสิบเอ็ดโมงคุณสุวัสดิ์
ครับ
ลิปตพัลลภนะฮะก็ได้แถลง นะฮะแถลงสดกับสื่อนะครับว่าอ้าวขอบคุณก้าวไกลนะที่ชวนมานะครับเราเข้าใจแหละว่าเออทำอะไรไปอย่างนี้ว่ากันไปนะครับ
ฮะ
สุดท้ายก็คือไม่ได้ร่วมรัฐบาลแต่ยังโหวตให้นะ
อืม
อ่า
อ๋อ
ยังโหวตให้นะเออ
เออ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 อืม
นั่นแหละนะฮะคุณสุนั่นคือคุณสุวัฒน์นะอ่า
อ่านั่นคือคุณสุวัสดิ์ครับอ่าโอเค
อ่ะ
เนี่ยเนี่ยคือเขาก็ออกแถลงการทันทีนะอย่างที่ได้เห็นเนี่ยคือเขาพรรคก็ออกตัวไวอ่ะอืมพรรคก็ออกไวก็คือเออเขาไม่ได้แบบว่าปล่อยปละละเลยให้แบบว่าทิ้งยาวเป็นอาทิตย์แล้วกว่าจะแบบว่ากว่าจะมา
เออออกตัวไว อืม เออ
recovery มามาเคลียร์กันเนี่ยอะไรเงี้ยนะนี่คือถือว่าตัวไวระดับหนึ่งแล้วอ่ะนะ
เออ ไวไวไวฮะแต่คุณอ่า
แต่ มันมีประเด็นนะสิคุณมันมีประเด็น
ทำไมอะฮะ
คือว่า อ่ะโพสต์เนี่ยเขาแจ้งกันห้าทุ่มครึ่งกว่าๆใช่ไหมเมื่อเมื่อเมื่อคืนเนี้ย
ใช่
เมื่อประมาณวันนี้บ่ายโมงนะครับวันนี้บ่ายโมงวันที่ยี่สิบเนี่ยพรรคใหม่นะครับพรรคชื่อว่าพรรคใหม่นะ
ครับ
<laughs> ไม่ใช่พรรคใหม่
ครับ
นะพรรคชื่อพรรคใหม่นะครับประกาศถอนตัวร่วมรัฐบาล
ฮะ ไว้อืม
และปิดเพจ Facebook หนีไปเลย
อ้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นะครับเนี่ยฮะเนื่องจากออกแถลงการครับว่าอ่าไม่มีนโยบายแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองให้เป็นโทษร้ายแรงหรือประหารชีวิตนะครับหลังโลกออนไลน์เนี่ยเดือดนะครับเดือดมากๆเลยเนาะก็ต่อจากเหตุการณ์เมื่อคืนนะฮะก็มาลงกันตรงนี้ต่อนะครับบอกตักเตือนกรรมการบริหารพรรคที่พูดเรื่องนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็พร้อมขออภัยกับความคลาดเคลื่อนของอ่าตัวนโยบายเขาด้วย
อ่าเพราะว่าไอตอนที่เขาแถลงตรงนี้แหละมันมีบางคนเขาขุดมา
ฮะ
ขุดมาเจอภาพหนึ่งอย่างเงี้ย
ครับ นี่ไง
อันอันเนี้ยภาพหนึ่งอันนี้ใช่
ฮะ
แล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งที่บอกว่าที่มีการถามไทยกับระหว่างประชาชนกับตัวพรรคถูกไหมว่าอ่า ว่าเออเรื่องหนึ่งสองทำยังไงคะบอกว่าอ่าเพิ่มโทษประหารชีวิตไปเลย
โอ้โห
อะไรแบบนั้น
นะ เขาเขาถึงได้บอกเลยนะว่าโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันน่ากลัว
ครับ
นี่แหละนี่คือความน่ากลัวของโลกอินเทอร์เน็ตครับว่าทุกอย่างที่คุณทำไว้บนนั้นเนี่ยมันเป็น digital footprint นะมันเป็นสิ่งที่อ่าจะอยู่คงอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยต่อไปเรื่อยๆ
อืมครับ
นะมันไม่ลบไม่ล้างหายไปหรอกต่อคุณต่อให้คุณหาวิธีกลบหาวิธีดับอะไรต่างๆแล้วก็ตามเถอะ
อืม
นะ
ฮะ
เนี่ยแหละนะมันคือความน่ากลัว
ใช่ฮะมันใช่ฮะนี่อันนี้เรื่องนี้เรื่องใหญ่หรือ
นะครับ อืม
Social Saturday ฮะ <laughs> อ่า ครับมันมันก็เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะฮะเพราะว่าก้าวไกลเขาก็ผลักดันเรื่องเทคโนโลยีนี้แต่ถ้าไอแต่ถ้าเรื่องอุดมการณ์พรรคเนี่ยอันนี้โอ้โหทุกคนหลายคนนี่คือมองเป็นเรื่องสำคัญนะฮะเออ
อืม ใช่
แล้วยิ่ง
มัน
อืม
จะว่าไงดีมันคือเรื่องของอนาคตเราอะนะ
ใช่อนาคตเราเลยนะ
อืมนะมันไม่มันไม่ใช่อนาคตของเราประชาชนเดียวมันคืออนาคตของประเทศด้วยว่าหลังจากนี้เราเพิ่งเลือกตั้งกันมาเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเลือกกันมาอาทิตย์นี้เนี่ย
นะครับ อืม
ความจริงเนี่ยมันก็ควรจะจบตั้งแต่ตรงนั้นแล้วแต่ว่าเนี่ยเราก็ต้องมานั่งลุ้นอะไรอย่างๆเนี่ยไม่งั้นป่านนี้นี่คือผ่านไปเนี่ยหกเจ็ดวันเนี่ยป่านนี้เราคงน่าจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นแล้วล่ะอืม
เออ อ่าด้วยรัฐธรรมนูญที่เขาเขียนขึ้นมานะฮะปีหกศูนย์
อืม เขาอะนะ
ค่ะ
เออ
ผมพูดได้เลยว่าไม่ใช่ลุงโดยตรงนะครับ
นะ อ่าอืมนะ
ผมรู้ว่าใคร
รัฐธรรมนูญที่เขียนกันมาเนี่ยอืมนะ
ผมรู้ว่าใครเขียน
ก็มันเราก็อ่ะก็ว่ากันไปตามรัฐธรรมนูญ
ฮะ
นะก็ว่ากันไปนะครับแต่ก็เนี่ยแหละอืมนะก็จะเป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่แล้วก็คนรุ่นปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะให้คำถามกันนะสำหรับคนที่อ่า
ครับ
ต้องการการเปลี่ยนแปลงเนาะไม่ใช่ต้องการการเปลี่ยนแปลงเรียกว่าอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงดีกว่าต้องพูดอย่างนี้อืม
อ่า ครับ อ่าครับ
อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงของประเทศเราให้มันพัฒนาไปในทางที่ดีอ่ะอืม
อืม
นะเพราะว่ามันก็หลายๆอย่างหลายคนก็บอกว่าเออเฮ้ยประเทศเราก็มันมันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะแปดปีผ่านไปแล้วมันน่าจะมีอะไรผ่านไปมากกว่านี้หลายๆคนก็จะมีคำถามอะไรอย่างนี้ขึ้นมาเนาะก็มีหลากหลายเสียงหลากหลายฝ่ายบางคนบอกเออมันก็ดีอยู่แล้วบางคนก็อะไรต่างๆนะก็ติดตามกันต่อไปนะเพราะผมบอกเลยว่ามันเป็นเกมการเมืองนะนี่มันคือเกมการเมืองมันดุเดือดอยู่แล้ว
อืม อืม ฮะ เออนะฮะแต่ผมว่าตอนนี้กกตยังยังไม่รับรองหรอกเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมีการเลือกตั้งที่เขตหนึ่งนครปฐมเพราะว่ามีพายุเข้า <laughs> นะฮะ
อ๋อ ฮะ
เขตเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่สิบเขตหนึ่งนครปฐมนะครับ
อ่าครับ
แล้วก็มีเขตอื่นๆที่มีการประท้วงประท้วงกันว่าขอให้นับใหม่ได้ไหมนับใหม่ได้ไหม
นะ
นะฮะแพ้กันหลักร้อยมันเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อยู่ที่แสดงความคิดเห็นของชาวบ้านแถวนั้นไป
อืม อ่า
<laughs> นะฮะ
ครับ
อ่ะ
นะก็เป็นอย่างนั้นไปอ่ะโอเค
ปิด
ก็คงประมาณนี้ความจริงนี่คือฟุกเขาขอมาเองทีแรกฟุกเขาบอกว่าเขาจะมาไอ้นี่ด้วย
นะ แต่สุดท้ายไม่มาแล้ว <laughs> นะฮะ
นะ ไม่มาละ ไม่เป็นไร
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเจอเขารายการต่อไปนี่ไงเดี๋ยวเจอเขารายการต่อไป
เออเดี๋ยวเจอเขาเรียกกันต่อไปใช่แล้วแล้วเดี๋ยวเจอเดี๋ยวคุยกันต่อเรื่องนี้วันอังคารอ่า
อ่านไป
ตัวชื่อ
รวบรวมกันต่อไป
ตัวชื่อทิวเจนะครับ
เนาะก็คือเอง
อ่ะ
อืม
ปิดท้ายสั้นๆนะครับ
ครับ
คราวที่แล้วเราพูดถึงอ่าไม่ใช่คราวที่แล้วหมายถึงว่าน่าจะเป็นวันพุธมั้งอ่าที่บอกว่า
ครับ
Google เนี่ยเขาจะลบข้อมูลบัญชีที่ไม่มีความเคลื่อนไหวเกินสองปีนะครับ
อ่า
หลายคนตื่นตระหนกว่ามี YouTube หรือเปล่า <laughs> YouTube
ฮะ
คลิป YouTube ฉันจะโดนด้วยไหมล่าสุดนะครับทาง Google บอกว่าไม่มีนะจ๊ะไม่ไม่ลบนะ
อ๋อ
<laughs> ไม่ลบนะจ๊ะสบายใจ
ไม่ลบนะ
เออ
อืม ฮะ
นะครับนี่ อ่ะ
นี่
เนี่ยเนี่ยนะฮะก็คืออย่าง
ครับ
โอ้โหนี่ช่อง YouTube ผมนะฮะไม่ คุณ
อ่า
ถ้ามาเกินสองปีช่องคุณก็ยังอยู่ใสสะอาดแบบนี้แหละฮะไม่มีปัญหาใดๆที่อยู่เหมือนเดิม
YouTube ที่ถือว่าเป็นคนละส่วนกับอ่าไอ้นี่นะกับการลบบัญชีไม่ได้เกี่ยวกัน
อ่านะครับ
จะบริการ Google เหมือนกันก็ตามแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ลบนะไม่ได้ลบ
ซึ่งคนที่ confirm ก็คือคุณเรเน่นะครับวิชชี่นะครับผู้ประสานงานของ
อืม
YouTube Creator ยืนยันผ่านบัญชี Twitter ของเธอเนี่ยนะฮะบอกว่า Google ไม่มีแผนลบบัญชีที่อัปโหลดวิดีโอ
ฮะ
YouTube เอาไว้นะฮะเช่นเดียวกับ นะสื่อของนี่นะอย่างใน ทู ไฟว์ Google นะครับซึ่งสอบถาม Google และได้คำตอบว่าไม่มีแผนที่จะลบบัญชีในการอัปโหลดวิดีโอตอนนี้นะครับย้ำว่าตอนนี้นะ <laughs> เออ
อ่า
ตอนนี้
อ่าแล้วมันมีคำว่าตอนนี้แล้วแล้วแล้วไม่สบายใจแล้ว
ไม่สบายใจใช่ใช่ใช่นะครับซึ่งในประกาศของ Google ก็ใช้คำว่าอ่านลบบัญชีเนื้อหาอาจนะฮะอ่า
เอาละ
จึงอาจสรุปตอนนี้ได้ว่า Google ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนสำหรับคอนเทนต์วิดีโอใน YouTube นั่นเองนะครับทั้งนี้การลบบัญชีก็จะเริ่มมีผลในเดือนธันวาคมปีนี้
ฮะ
จึงมีเวลาอีกพอสมควรนะครับก็ประมาณสักห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนประมาณนี้เออ
อืม ในการที่จะไปดาวน์โหลดอ่าวิดีโอของท่านแล้วก็อ่าย้ายไปในที่ที่ปลอดภัยก่อนนะ
ใช่ไปเก็บไว้ที่อื่นซะ <laughs> นะฮะ
อะไรยังไงว่าไปนะครับโอเคนะหมดแล้วนะครับเรื่องใหญ่ของเราอาทิตย์นี้นะก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องเดือดนั่นแหละนะเดี๋ยวก็ติดตามกันต่อไปนะครับก็อย่าลืมนะติดตามกับเรานะครับเสาร์ห้าโมงครึ่งก็มาเจอกันแบบนี้นะครับเป็นประจำแล้วต่อไปก็ไปดูเจมาอัปเดตครับนะข่าวสารวงการเกมโชว์นะครับไทยเทศเล่อิสระนะครับเจพันของเราก็อยู่ในนั้นด้วยนะฮะวันนี้เป็นใครล่ะฟุกกับ
อ่ะมีมีคนหนึงอยู่ในเนี้ย <laughs> มีกล้องอยู่
อ่ะฟุกกับก้องอืมนะต้นน้ำกับก้องไม่แน่ใจ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูกันว่าเป็นใครนะครับ
อ้าวรอดูกันแล้วกันเห็นบอกว่าอาทิตย์นี้มีเรื่องของโอ้สายไปแล้ว
เออ <laughs> ซีเนี้ยซีสุดท้ายนะครับก่อนที่จะอยากไปจากช่อง ซี ดับเบิลยู นะฮะ
นะ
ถ้านับเฉพาะช่องนี้ก็คือซีซั่นสิบสองนะฮะ
ฮะสิบสองซีซั่นต่อเนื่องกันนะ
ใช่
อืม
นะครับแล้วก็ข่าวไทยนี่เพียบเลย
ฮะข่าวไทยเยอะฮะมีเห็นมีเรื่องของรายการใหม่ๆมานะรายการใหม่ Workpoint นะรายการใหม่ต่างๆ
เออ
อืม
เนี่ยเวิร์กพอยต์น่าจับตามาสเตอร์เชฟก็น่าจับตานะครับแล้วก็เดี๋ยวมีรายการนะครับส่งเสริมด้านสิทธิคนพิการกับสื่อด้วยนะเออ
เออ อ่าอ่านี่ก็น่าสนใจ นะอ่ะอย่าลืมไปติดตามกันนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเจอกันใหม่ครับเสาร์หน้าเวลาเดิมห้าโมงครึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ